ซีลินเดอร์วะเนี่ย ที่สองที่สอง
โอ้อีกตัวหนึ่งโผล่มาแล้ว
เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน โอ้ยโดนไล่โดนไล่ โอ้ย
อะไรหลบ
โอ้ยโดนคนเดียวเลย โอ้โหโอ้โห โอ้ สวยสวยได้ไปได้ไป อุ้ยของทองของไทยเฮ้ยเราออกเราคุ้มแล้ว
รอบสองไอ้เหี้ย
รอรอเดียวตีเลย
พอดีเป๊ะเลยแต่กูได้ของทองมาแล้วแค่นั้นเลย
รอรอรอ
เนี่ยเฮ้ยเปิดวงพอดีเลยตรงเนี้ย
เราวงหมดก่อนแล้วค่อยเกิดใหม่แล้ว
วิ่งเข้าไปเช็คนะว่าวิ่งเข้าไปทั้งวิญญาณเนี่ย
ได้ได้ได้
เอาเกิดก่อนแล้ว
ได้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 
เอาเลยฮะ ผมเช็คให้ผมเช็คให้เปิดเปิดเจอของ
นี่ยิงอยู่ยิงอยู่
นี่นี่นี่เหมือนจะมีศพหนึ่งปะ
คุณตี้ครับเลยฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้น
เหมือนจะมีศพอะมีศพอะยังไม่ได้กินด้วย
ใช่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 
อ้อมไปเลยอ้อมเลยอ้อมอ้อมอ้อม
นี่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 คนมุ่งไปเติมเออไม่ใช่นี่หว่าเพื่อนเราเติม <laughs> แต่ดุ้งเพื่อ ไปเลยครับไปเลยครับมีหวังอยู่
วงหมดแล้ววงหมดแล้ววงหมดแล้ว เฮ้ยเกาะหมดเลยอ่ะ เอาพอมาตุยเกาะมัน
โอ้ยเฮ้ยมันคุณตี้ คุณนวดคุณนวด
เอาลงแล้วลงแล้วคนเชี่ยตายคนเชี่ยตายสอง
เสร็จแล้วมาที่ผมได้นะ
สวยกินกินยังกินยัง
นี่ต้องผมต้องผมต้องผมมีอยู่นะ
เลย
ไล่เป็นงูกินหางเลยเฮีย
มามามา
เฮ้ยตีได้ตีได้ตีเราตีข้าเราตีได้ตีข้าเรา โคตรสวย ใครมันเร่งกูนี่วะ
โอ้ย
ไอ้นี่คุณตี้นะไอ้ตัวเนี้ย ผ่าน
คน ข้ามมันข้ามมันข้ามมัน
สวยโคตรผมโคตรสวยผมทิ้งแล้วมันใครทิ้ง
โอ้โหตายเลย
สวยโคตรทิปเลย
เลยกลางบ้านกลางบ้านกลางบ้าน
ผมทิปแล้วผมทิปแล้ว เหลือตัวเดียว
โอเคแล้ว
กลัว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 
เติมก่อนเติมก่อนเติมก่อน
พร้อมออกรบหรือยังจ้ามีเงินพอซื้อแหละผมว่า
มีตังค์แล้วมีตังค์แล้ว
มีตังแบบรวยมาก
商人から補給しに行きましょう。
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมานะครับฟาร์มกันก่อนเลย
เฮ้ยคนคนคน ใส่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  นั่น
มา
สวย โอ้โหทีเดียวเลยเหรอวะ
ไป
สวยโคตร รอรับต่อ
ได้
รอรับต่อ ไอ้โพเซนเอต้าอะไรไม่รู้
นะ
เอาพุ่งหาใครนี่เอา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 
โอ้ยกูเต็มเต็มเลย
เอ้าโดนเอง
โดนไปหนึ่ง
ตีตายแล้ว
โดนไปหนึ่งกับหมากควาย
ยิงเมื่อกี้ใครยิงอ่ะ
ผมยิงเมื่อกี้
เราปะ อ๋อ
โซสแลตไอเชคเกอร์ไอเชคเกอร์
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊คันเล่นดาบใหญ่
ผมมีโซสแลต
คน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  ตีอยู่ปะ เห็นใช้ตะเห็นใช้นี่อยู่
นี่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 ไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่ได้ตีแต่วงโคตรวงโคตรเฉียบนะอันนี้ ระวังด้วยวงโคตรเฉียบ
เออเออเออเอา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 
โดนละจี๊ดละ
บอกเลย
รีบบวกมันอ่ะ รีบบวก
ไม่ไม่เข้าวงก่อนดีกว่า
เข้าวงก่อนครับเข้าวงก่อนเลยอันนี้ไม่นั้นโดนแล้วชีส วงแค่นี้
ไปไปขอมูเนี่ย
เจ็บจริงๆเลยนะวงแค่นี้กูไปละ
เอา
เป็นคนสุดท้ายนี่คืออยากจี๊ดเนี่ยรอเติร์ดละ
ใช่ใช่
ตะลิงผมมีสี่ ห้าละ
เอาไหมผมมี ข้างหลัง
นะครับนะครับขอบคุณครับ เต็มละเต็มแล้วเยอะเต็มได้ละ
โอ้ยมีนกอยู่สนใจนกไหมครับ
ไม่มีปืน ผมยังไม่ได้เปิดช่องเลยเลย
โอ้สวยโคตรเงินโอ้ย
ไม่อยากได้เลย
เออมันต้องเป็นเจดดิวะ จังหวะเนี้ย
เจ็ดสิบ
ผมเราอยู่นอกวงวะ
เจ็ดสิบเปอร์แปดสิบเปอร์ฮะ
มีอันนี้นะ
ต้นไม้มีบนต้นไม้มีใครหรือเปล่า
เออนู่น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 ซัดกันแบบต้มยำอ่ะอันเนี้ยมุม
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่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 รอรอเลยขึ้นต้นไม้
มุมเนี้ย
ข้างหลังเรามีตัว
ละขึ้นต้นไม้รอละขึ้นต้นไม้รอละ นี่นี่ตีอยู่ตีอยู่ตีหนึ่งสองตีสองตี
ถ้ามีอาวุธระยะไกลก็
ผมยิงอยู่
ไม่ไหว
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
โอ้ยเหี้ย บังไฟ บังไฟ
เมื่อกี้มีมีลิงขึ้นต้นไม้เหมือนกันนะ
เฮ้ย ใครขึ้นมาวะ
น่ะน่ะน่ะไอ้ลิงตัวนั้น เนี่ยนะไอ้ลิงไอ้ลิงนั่นน่ะเกาะเท้าเกาะเท้า
โอ้โหผมชาร์จเต็มเหนียวเลย
ไหนละไหนละ
ที่ซ่อมที่ซ่อมสองอันผมหยิบอันหนึ่ง
อ๋อ
ลิงเนี่ยตัว
ลองซอสแซม นี่ที่ที่ซ่อมอีกแล้วนะเผื่อใครชอบการยิง
มีใครตาย
แอบกินแดงมัน
เออนี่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 มีคนอยู่นี่
ไหนลิงไปไหนละ ผมมาตัวเดียวอ่ะ
คือมันเป็น
เอาไปตัว อันนี้
ปล่อยปล่อยปล่อยไล่มันไล่มันไล่ ไล่มันไปตรงนู้น
ลงไปสามร้อย นี่นั่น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  นี่นี่ด้านล่างที่ผมที่ผมตายตายตายโคตรสวยอันนี้
สวยโอ้โหเช็คโคตรแรง
แดงไม่โดนเขาเรียกว่ามีล้ม ไม่แดงก็หน้าเทา
จะตายตัวเนี้ย
ตายตัวนึง เฮ้ยที่ที่อดอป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 มีคนโอ้โหมันเอาไปแล้ว ไม่ไม่ไม่
นี่ครับเป็นนักปีนต้นไม้นะครับคนตรงนี้ผมอะ หัวแตกแล้ว
โอ้ตัว
ขอทองว่ะ
ตัวเดียวปะโอ้ตีเธอเต็มเลยนะ
ใช่ เศษเต็มเลยนะผมว่านะอันนี้
แต่ก็เสีย หายแล้ว
อ้าวโดนโดนทับสปีนอย่างนี้ โดนควงเข้าไป
อ๋อตัวนี้นี่ ที่มันตีผมตรงต้นไม้ แล้วกอดทองอย่างไรวะ
ปีนต้นไม้ต่อ รอ
นี่นี่นี่มันฮิวอยู่นี่
รอจังหวะ
มัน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 มีหายตัวอยู่เนี่ย น่าน่าน่านี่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  โดนไปหัว
โอเคโดนไปโดนไปดิโดนไปดิ
เอาดิ
อุ้ยสลิงหมด
นี่ครับนี่เนี่ย
หายแล้ว
ตะลิงผม
เฮ้ยใครวะเนี่ย
มันเป็นปาตาลีนี่หว่า
ใช่ใช่
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยแม่งลิงลิงปีนต้นไม้เต็มเลย
หายแล้ว สลิงผมหมดเลยอ่ะ
ผมมีสิบเอ็ด
ผมมีเอา ผมมีเหลือผมมีสี่
ไม่ไม่เดี๋ยวผมฟังนั่นก็ได้เดี๋ยวผมรอในอันดับ ผมหมด ไปก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ได้ได้
เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้ตัวนี้มันอยู่ข้างบน
ตอนนั้นเขารออยู่รอรอรอจริงๆไอ้ตัวนี้เราจัดการได้นะไอ้ตัวนี้
เอาตัวหลังบ้านเลยปะ
จริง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 
ได้แน่เลย ผมลองไล่
โอ้โหเหี้ยหน้ากูชู่
ไปเลย
ติดต้นไม้จังหวะนี้
ไปแล้วไปแล้ว ไม่มีสลิงต้องใช้อย่างนี้แหละ
รอดอยู่รอดอยู่
กินสดอ่ะ
โดดโดดอย่างเดียว
อ้าว
ตามตาม เฮ้ย ตายตายสองสองเฮ้ยเหลือที่เรา
สาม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 
เข้ามาเข้ามา
ตาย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 
โอ้โหไอเวนเนี่ย
ตายสองคน
จะได้ผลจากวิ่งครับ เล่นนะ จังหวะนี้น่ารอด
ลงแล้วลง ตัวไหน โดนหมดโหไม่
เอาจบแล้วน่ะ โหดโคตร ไม่เป็นไรแชมป์ก็คือแชมป์แค่นั้นแหละ
ผมยังเปิดอยู่แค่